ในฐานะที่พี่เต๋อฉันทวิชช์นะครับเป็นหนึ่งในทีมเขียนบทภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเจ้าตัวบอกเลยว่าภูมิใจมากที่กระแสตอบรับดีเกินคาดและมีหลายคนทักมาแสดงความยินดีตลอดตั้งแต่ตอนเข้าฉายที่เกาหลีใต้จนกระทั่งมาตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้งในการเข้าฉายที่เมืองไทยส่วนบางกระแสบอกว่าภาพยนตร์ร่างทรงเนี่ยออกแนวสารคดีมากเกินไปหน่อยทำให้เนื้อเรื่องบางส่วนเนี่ยคนดูเข้าไม่ถึงพี่เต๋อมองว่ามันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคนครับซึ่งทีมงานตั้งใจให้เนื้อเรื่องออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะวัตถุประสงค์หลักก็คืออยากให้คนดูเมื่อดูเสร็จแล้วเดินออกมาจากโรงก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ครับไปฟังเสียงพี่เต๋อครับ
สิ่งที่ผมแบบเหมือนดีใจมากคือว่าเหมือนคนเริ่มเข้าไปดูในโรงหนังกันเยอะมากนะครับแล้วก็เหมือนผลตอบรับดีมากมีกระแสแบบเยอะมากเลยว่าแบบชื่นชอบนู่นนักแสดงดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ในในฐานะหนึ่งในทีมเขียนบทก็รู้สึกแบบดีใจครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือตามกระแสตลอดเลยก็จะเห็นว่าเออยอดคนที่เข้าไปดูเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยคนก็มี feedback กลับมาหาเรามากขึ้นคือว่าจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของทางทางคนทำทุกคนอยู่แล้วต้องการให้หนังเรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกัน เหมือนว่าถึงแม้จะเป็นหนังผีที่ถ่ายทำลักษณะ เชิงรูปแบบการเล่าเรื่องเป็นแบบสารคดีแต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นทำให้บางคนแบบเอ้ยดูแล้วออกมาคุยกันออกมาออกมาหาคำตอบร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่านี่เป็นความสนุกที่ที่หนังเรื่องนี้แบบทำให้กับคุณผู้ชมแบบเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็มาถกเถียงมาคุยกันครับผมว่าสนุกสนานในฐานะคนไทยก็อยากจะให้คนไทยทุกคนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันมาแบบมาเสียวสันหลังไปด้วยกันมาแบบเหมือนแบบ มาตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าเรื่องร่างทรงการไปดูในโรงหนังเนี่ยมันได้อรรถรสได้แบบเยอะที่สุดอยู่แล้วครับมันแบบ หนังมันถูกสร้างมาเพื่อฉายในโรงหนังอะดังนั้นก็ถ้ามีเวลาว่างก็ชวนกันไปดูครับไปกรี๊ดด้วยกันในโรงไปแบบไปสนุกด้วยกันในโรงครับกับเรื่องร่างทรงครับ